สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับพามาดูเรื่องกล้วยกล้วยครับแล้วก็อยู่ในสวนกล้วยเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพูดคุยกับเจ้าของแปลงแล้วก็คนที่พาเรามาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันเลยท่านแรก
ปุญญวี ภูริพัฒน์นพคุณค่ะ
อ่าพี่ปุญญวีนะครับพาเรามาดูสวนกล้วยเนาะ
ค่ะ
นะครับอ่าแนะนำตัวครับเจ้าของ
วิไล จิตเลิศค่ะ
อ่าพี่วิไลจิตเลิศสวนกล้วยอันนี้กล้วยอะไรครับ
กล้วยหอมทอง
หอมทองกี่ไร่ครับ
เออ สี่สิบไร่
สี่สิบไร่อ่าปีนี้มันแตกต่างจากทุกปีไหมครับ
แตก แตกต่างมากเลย
อ่าแตกต่างยังไงเอ่ย
เอย ผลผลิต
ครับ
ได้ เอ่อ ปริมาณน้ำหนักดี
อืม
แล้วก็ เอ่อ ลูกสวย ลูกยาว
อ่าน้ำหนักดีกว่านี่ต่างกันเยอะไหมแต่ก่อนประมาณเท่าไหร่ต่อเครือ
ตอนก่อนประมาณ เอ่อ ต่อเครือก็แค่ สิบสองถึงสิบสาม โล
อ่า
ตอนนี้ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด โล
อืมก็คือน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะอ่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วลักษณะตัวกล้วยเองเนี่ยนะครับอ่าทรงของเขาเป็นยังไงฮะ
ต่อหนึ่งเครืออา มันใหญ่ยาว
อืม
แล้วก็ เอ่อ ความยาว น้ำหนัก แล้วก็ลูกอ้วน
อ่านะครับก็คือได้มาตรฐานที่ต้องการ
ใช่
นะครับเริ่มเก็บผลผลิตยังครับ
เก็บแล้ว เก็บไปบ้างแล้ว
อ่าดูจากผลลัพธ์ที่ได้ในปีนี้ได้อ่าเขาเรียกอะไรได้กำไรมากขึ้นไหมฮะ
ได้ ๆ ได้มากขึ้น
ได้มากขึ้น
อือฮึ
อันนี้เราส่งออกที่ไหนฮะ
สหกรณ์ท่ายาง
อ๋อนะครับ
ส่งญี่ปุ่น
อ๋อเอาส่งออกไปถึงญี่ปุ่นเลย
จ้ะ
นะครับแน่นอนว่าถ้าส่งออกถึงขนาดนั้นเนี่ยอ่าการใช้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เคมีเนาะ
ใช่ ๆ
อ่านะครับเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราใช้อะไรยังไงแล้วก็จวบจนบำรุงเครือช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
เอ่อ ตอนแรกก็เราก็ใส่ปุ๋ยธรรมดา
ครับ
แล้วก็มาเวลาตกเครือ เอ่อ เราก็หยุดปุ๋ย เพราะว่าส่งออกนี่มันไม่ใช่ ไม่ให้ใช้ปุ๋ย
อืม
แล้วก็เราก็มาใช้ โฟร์ทรี
อ๋อเอาโฟทีมาบำรุงต่อเลยช่วงเป็นเครือฉีดไปประมาณกี่ครั้งครับ
ฉีดเฉพาะฉีด ใช่ ใช่ สี่ ครั้ง
สี่ครั้งอ่าทุกครั้งที่เราฉีดเนี่ยมันเป็นยังไงเป็นเป็นไง
ได้ผลประมาณนี้ แล้วเราก็เอา ส เอ่อ สะพายเป้ แล้วก็ฉีดที่เครืออย่างเดียว
อ่า อ่า แล้วพอเราฉีดไปแล้วเป็นไงมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไงฮะเราเห็น
ใช่ มีการเปลี่ยนแปลงความยาว แล้วก็ใย ขยะ
อ่า
ลูกขยาย
ครับแล้วความแข็งแรงของต้นได้ไหม
ได้ ได้ด้วย
ยังไงฮะ
จากที่ว่า เอ่อ เราต้องใช้ไม้อะค้ำอะ
อืม
ลำละ เอ่อ สิบ บาท ตอนนี้เราก็ลดปริมาณไม้เหลือลำละ หก บาท
โอ้เคยใช้ไม้ค้ำลำใหญ่ๆก็เดี๋ยวนี้ก็เอาเหลือลำแค่นี้มาค้ำ
อา สิบถึงสิบเอ็ด บาท อะฮะ หกถึงเจ็ด
อ๋อ
บาท
อ่าก็คือประหยัดเงินด้วยในการ
พอ ใช่
ซื้อไม้ค้ำ
อะฮะ
อ่านะครับแล้วที่แน่ต้นทุนเนี่ยนะครับแต่ก่อนเนี่ยขนาดไหนแล้วปัจจุบันขนาดไหน
ต้นทุนก็ สี่สิบ ไร่ก็ตีไป สองแสน แล้วเราก็ลดต้นทุนเหลือประมาณ แสน หนึ่งได้
อ๋อต้นทุนเราลดด้วย
ใช่
โฟทีเอามาฉีดเนี่ยนะ
ใช่
รวมแล้วฉีดไปกี่ครั้งนะขออีกรอบนึง
สี่ครั้ง สี่ ครั้ง
สี่ครั้งโฟทีสี่เทือเลย
อะฮะ ฉีด ฉีด โฟร์ทรี อย่างเดียวเลย มปุ๋ยเปยก็ไม่ได้ใส่
อืม
ตั้งแต่ตกปีอะ
อ่าตั้งแต่เป็นเครือนะ
ใช่
อ่าแต่ปุ๋ยเราก็ใส่ช่วงแรกๆมา
ใช่
แต่เดิมแล้ว
อะฮะ
อ่านะครับอ่ะพี่ปุณวีมาเยี่ยมชมสวน ทีมงานเป็นไงฮะ
ก็ภูมิใจอะที่แบบว่าเราแนะนำเขาแล้วเขาได้ผลประโยชน์มากขึ้นได้เงินมากขึ้น
อืม อ่าเราก็ดีใจไปด้วยเนาะ
ค่ะ
แนะนำสิ่งดีๆให้
ค่ะ
อ้าวเอาใจช่วยครับขอให้เจ้าของสวนกล้วยนะครับทุกสวนนะครับมีผลลัพธ์ที่ดีนะครับโดยเฉพาะแปลงนี้นะครับอ่านะครับนะต้องขอบคุณเจ้าของสวนกล้วยทั้งสองท่านครับวันนี้ผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ